สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก่อนหน้านี้ไม่นานนักค่าย Great Wall Motor ได้เปิดเผยโฉมของ POER SAHAR เอช อี วี รถกระบะพลังงานไฮบริดคันแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยเน้นความสะดวกสบาย ระยะฐานล้อที่ยาวที่สุดในเซกเมนต์ ความล้ำสมัยของเทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน และขุมพลังไฮบริด ซึ่งวันนี้จะมาเจาะสเปคของ POER SAHAR ก่อนเปิดราคาอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับขนาดและมิติตัวถังของกระบะขุมพลังไฮบริดจากแดนมังกร จะมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ความสามารถในการลุยน้ำ แปดร้อย มิลลิเมตร มาพร้อมความจุถังน้ำมันขนาด เจ็ดสิบห้า ลิตร ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยางขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด โดยจะมีขนาดเทียบกับรถกระบะที่ขายอยู่ในประเทศไทย เช่น Ford Ranger Isuzu D-Max Nissan Navara และ Toyota Hilux Champ เป็นต้น โดยในด้านงานออกแบบภายนอกของ POER SAHAR เอช อี วี จะมากับไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะ พร้อมเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ และฟังก์ชันหน่วงเวลาเพื่อส่องทางหลังดับเครื่องยนต์ ทำงานร่วมกับระบบไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี โดยไฮไลท์จะอยู่ที่ฝาท้ายอัจฉริยะที่สามารถเปิดปิดได้ถึง สอง รูปแบบ ทำงานร่วมกับระบบผ่อนแรงควบคุมได้ง่ายๆเพียงสัมผัสแค่ปลายนิ้ว ส่วนด้านบนจะพบกับราวหลังคาที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มพื้นที่วางของบนหลังคารถ เสาอากาศแบบครีบฉลาม นอกจากนี้ยังมีบันไดข้างเพิ่มความสะดวกสบายเวลาขึ้นลงรถ แล้วยังสามารถปกป้องรถจากโคลน ก้อนหิน เศษหิน และทราย ตามท้องถนนที่จะมากระทบกับตัวรถได้อีกด้วย ส่วนการตกแต่งภายในห้องโดยสารที่จะให้ผู้ขับขี่เพลิดเพลิน พร้อมพบกับความหรูหราสไตล์รถเก๋ง จะได้แก่ไฟตกแต่งห้องโดยสารที่เพิ่มสีสันในห้องโดยสารตลอดการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และสวิตช์ควบคุมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายๆที่พวงมาลัย และระบบเบรกมือไฟฟ้า ชุดเกียร์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับดีไซน์เรียบหรูบริเวณคอนโซลกลาง เบาะหนังแท้มาพร้อมกับระบบดันหลังไฟฟ้าสี่ทิศทาง และระบบบันทึกตำแหน่ง พร้อมระบบ Welcome Seat ควบคู่ไปกับระบบระบายอากาศ และระบบนวดไฟฟ้า เพิ่มเติมความสะดวกสบายรอบด้าน ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมแสดงระบบนำทาง มีระบบสั่งการด้วยเสียง ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย พร้อมระบบกรองอากาศ เอ็น เก้าสิบห้า รวมถึงหน้าจอมัลติมีเดียแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ในด้านระบบส่งกำลังของ POER SAHAR เอช อี วี จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน สี่สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วงเทอร์โบแปรผัน วี จี ที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะได้พละกำลังรวมถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ Dual Speed พร้อมระบบล็อกเฟืองขับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยถูกติดตั้งช่วงล่างด้านหน้า พร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบแหนบ พร้อมทั้งระบบเบรกหน้าหลังแบบดิสเบรก พร้อมครีบระบายความร้อน และระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแปรผันตามความเร็ว โดยพวงมาลัยจะมาพร้อมโหมดช่วยผ่อนแรงพวงมาลัย เบา สบายและสปอร์ต ส่วนในด้านระบบความปลอดภัย และเทคโนโลยีอัจฉริยะของ POER SAHAR เอช อี วี จะเน้นย้ำในประสบการณ์การขับขี่แบบ First Class และชาญฉลาด ด้วยระบบความปลอดภัย และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ให้ทุกเส้นทางของผู้ขับขี่ และผู้โดยสารปลอดภัยและมั่นใจสูงสุด ได้แก่กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมการช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินบนทางตรงและทางแยก ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนด้านหลัง ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง และระบบแจ้งเตือนการเปิดประตู เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและหลัง ระบบช่วยเตือนสัญลักษณ์จราจร และการแจ้งเตือนการขับรถเร็วเกินกำหนด ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ระบบช่วยจอดรถอัจฉริยะสามรูปแบบ และระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติเป็นต้น สำหรับราคาคาดการณ์ของ POER SAHAR กระบะเวอร์ชั่น Full Hybrid คันแรกของประเทศไทย ที่จะมาเปลี่ยนนิยามของรถกระบะให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โดยทั้งสองรุ่นคาดว่าจะประกาศราคาอยู่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งจะประกอบที่โรงงาน Great Wall Motor Manufacturing Thailand ที่จังหวัดระยอง และในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ เราจะได้รู้ราคาพร้อมกันอย่างแน่นอน ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยขอบคุณครับ